ของข้อกำหนดทางเทคนิคนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จริงๆแล้วต้องดำเนินการอยู่แล้ว แต่วันนี้จำเป็นที่จะต้องดำเนินการก่อนที่จะได้รับการออกอากาศในคราวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่น เครื่องส่งวิทยุจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางเทคนิค จะต้องมีการรับรองมาตรฐานทางเทคนิคที่ถูกต้องนะครับ การออกอากาศจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางเทคนิคทั้งในแง่ของกำลังส่งนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของ ความสูงของสายอากาศจากพื้นดิน หรือว่าพื้นที่บริการที่กำหนดไว้ในมาตรฐานทางเทคนิคที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำมาสู่การพิจารณาให้มีการออกอากาศเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ในส่วนที่บอกว่าไม่เคยได้รับการอนุญาตมาก่อน
อากาศเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะแต่ในส่วนที่บอกว่าไม่เคยได้รับการอนุญาตมาก่อนเลยส่วนนี้นี่คือไม่ได้ออกอากาศแน่นอนไหมคะ
อันนั้นคือไม่ถูกกฎหมายมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเพื่อที่จะให้มีการดำเนินการให้ถูกต้องก็ต้องพิจารณากลุ่มทดลองประกอบกิจการที่ได้รับอนุญาตมาแต่เดิมนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูตาม ห่วงเวลานะครับ ผมคิดว่าเรื่องของการกำหนดกรอบเงื่อนไขต่างๆ ก็น่าที่จะดำเนินการกสท.จะพยายามดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยภายในอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็จะเป็นการ ชี้แจงทำความเข้าใจของพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะให้เขตพื้นที่ของทางกสทช.เองเนี่ยเป็นคน จัดเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เชิญชวนให้
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบกิจการต่างๆเข้าสู่กระบวนการ เพื่อดำเนินการตามเงื่อนไขที่ทางกสท.กำหนดแล้วหลังจากนั้นจึงจะเริ่มมีการอนุญาตให้มีการเริ่มต้นการออกอากาศอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ วิทยุเหมือนโทรทัศน์ไหมคะที่จะต้องให้เข้ามาชี้แจงด้วยเหมือนกันคะ
เพราะจริงๆเป็นเราไปชี้แจงนะครับ
อันนี้ของเราไปชี้แจงค่ะ
ใช่ครับก็คือ
ยัง
จะมีการจัดตามพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกสทช.เนี่ยจะมี 14เขตทั่วประเทศนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีการจัดแล้วก็มีการชี้แจงว่าเงื่อนไขที่
ค่ะ
จะต้องดำเนินการก่อนที่จะมีการขอเพื่อออกอากาศอีกครั้งนึงเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ตรงข้ามกับโทรทัศน์คือโทรทัศน์ผู้ประกอบการจะต้องมาให้ข้อมูลอย่างนั้นด้วยไหมคะ
คือ ในกรณีของโทรทัศน์เนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องมายืนยันกรณีของวิทยุก็เช่นเดียวกันผู้ประกอบการก็ต้องยอมรับเงื่อนไขและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดด้วยก่อนที่จะได้รับการ
ค่ะ มายืนยันอืม อืม
ออกอากาศอีกครั้งนึงครับ
ค่ะดังนั้นวันนี้ถ้าถามว่ากรอบเวลาก็คืออย่างที่ท่านนาทีว่าก็คืออาจจะไม่ได้มีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าต้องเสร็จภายในเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเร่งทำใช่ไหมคะ
ครับแต่จะเริ่มต้นครับ ครับก็จะเริ่มต้นประมาณอาทิตย์หน้าแล้วก็จะมีการ
อืม ค่ะ
พยายามดำเนินการให้รวดเร็วที่สุดทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้ที่ประกอบกิจการด้วยนะครับว่าท่านสามารถที่จะ
ให้ความร่วมมือค่ะ
ปฏิบัติตามเงื่อนไขได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับ
อืมไหนๆจัดระเบียบทั้งทีครั้งนี้ค่ะสิ่งที่ เราเองนะคะในฐานะของผู้รับฟังรับชมต่างๆเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยไหมคะ
ครับผมคิดว่าสำคัญมากนะครับแต่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยกสทช.เข้ามาพร้อมกับมีสถานีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราไม่เคยที่จะสามารถที่จะบังคับ
อืม ค่ะ
กำลังส่ง ได้เลยนะครับคราวนี้ผมคิดว่าการรับรองมาตรฐานเครื่องส่ง
อืม
และการปฏิบัติตามมาตรฐานทางเทคนิคเพื่อลดการรบกวน
ค่ะ
เดิมเนี่ยมีการรบกวนถึงขนาดรบกวนวิทยุการบิน
ค่ะ
ระบบนำร่องต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้มีการแก้ไขครับ
อืม ค่ะนะคะวันนี้ชัดเจนนะคะประเด็นทั้งโทรทัศน์แล้วก็วิทยุนะคะที่ยัง